ทดสอบแบลงค์กันก่อนส่งวันนี้วันที่ 2 ธันวาคม 2568 แบลงค์กันกระบอกนี้น้องชายอยู่สุราษฎร์ธานีเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของโซรากิ 914 ตัวนี้ยิงมันมากครับ ขอบอกนี่นะครับ อันนี้คือปืนแบลงค์กันนะครับ เป็นสิ่งเทียมอาวุธตามกฎหมายนะฮะ ด้านในมีแกนเหล็กขวางกั้นตลอดแนวเนาะ ตัวปืนรุ่นนี้ราคา 9,500 บาทแถมกระสุน 10 นัดครับ มีอยู่หลายสีนะ ชอบก็แอดไลน์มาดูมาเลือกดูได้เนาะ มีสีอะไรเหลือ <laughs> ลิ้นพัน <laughs> มีสีอะไรเหลือบ้างนะครับ อ่ะ ยิงทดสอบครับ ทดสอบไก double single single ก็ในกรณีง้างนกหรือขึ้นลำอย่างนี้นะครับ อันนี้คือกระสุนเขา ระบบต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง S ก็คือกึ่งอัตโนมัติ อ่ะไม่ใช่ <laughs> หลงอีกแล้ว โอ้ยใจลอย ตรง S ก็คือ safe นะโอ้ยตายตายจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว <laughs> เข้า safe แล้วไม่ลั่นนะปลดลงมาหนึ่งคลิก ตรง F ก็คือยิงกึ่งอัตโนมัติครับนะบิดขึ้นไปสุดเลย S มาหน่อยเป็นการยิง full auto ครับ ยิงมันมากขอบอกชอบก็แอดไลน์มาซื้อได้ครับ ที่รุ่นนี้ก็มีแม็กยาวจำหน่ายนะ มันเป็นแม็กของโซรากิ 925 ก็ใส่กันได้แม็กยาว 25 นัด ตัวแม็กเข้ามาเนี่ยเป็นแม็กเสมออันนี้บรรจุ 15 นัดนะครับ โอเคครับไลน์ ID ร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ ที่ร้านจำหน่ายแต่สิ่งเทียมอาวุธนะครับ ไม่ได้จำหน่ายปืนเถื่อน ปืนจริง ปืนอะไรก็ตามที่ยิงคนตายไม่มีนะครับที่นี่นะฮะโอเคครับ